เราก็เตรียมเรือ นะครับซ่อมแซม เช็คดูความพร้อมเครื่อง นะครับดูความพร้อมแล้วก็ดูใต้ท้องว่าเป็นอะไรไหม นะครับเพราะว่า2ทริปที่ผ่านมานี้ผมฟันคลื่นน่าดูครับทั้งลมทั้งคลื่น นะครับ ก็ปลอดภัยดีครับเรือปลอดภัยดี อันนี้รอยร้าวเดิมนะครับรอยร้าวเดิม เดี๋ยวเที่ยวมันเป็นรอยร้าวเดิมตั้งแต่ได้มาแล้วครับตั้งแต่ซื้อมาเดี๋ยวค่อยเอาไปให้น้องเขาเชื่อมเพราะว่าตอนคราวที่แล้วสีมันยังไม่กระเทาะออกก็เลยไม่เห็นครับอันนี้ก็รอยเดิมมากับเรือนะครับเพิ่งเห็นเพราะสีมันกระเทาะออกเพราะเที่ยวนี้โดนลมค่อนข้างหนักป้อมผมก็ หักหลายจุด หลายจุดนะครับตามข้อต่อดามน็อตไว้ก่อนดามน็อตไว้ก่อนครับ เดี๋ยวทำทริปเที่ยวนี้วันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่จะถึงเนี้ย19นี้นะครับ ก็จะออกไปกับพี่หมึกแดงนะครับ หมึกแดงทีมนะครับผมเองก็ว่าจะเอาโซล่าเซลล์ไปด้วยเที่ยวนี้ เดี๋ยวค่อยหาช่างเชื่อมเก่งๆเชื่อมวางเอาโซล่าเซลล์วางแทนผ้าใบไปเลย นะครับแล้วก็ทำป้อมให้เล็กลง นะครับ ทำป้อมให้เล็กลงอันนี้ก็เรือของเรานะครับ4 เมตรก็จะใช้เรือนี้แหละครับในการผจญภัยออกไปเที่ยว เพราะว่าดูแลรักษาง่ายเอากลับมาบ้านก็ง่ายนะครับไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากเลย นะครับตอนนี้เราหาช่างเชื่อมได้แล้วก็ง่ายเข้าไปอีกนะครับวิ่งก็ดีเครื่องก็ประหยัดน้ำมัน นะครับจะเข้าจอดตามชายหาดเอ่ยหรือจะนอนค้างคืนบนเรือเราก็นอนได้สบายๆนะครับ นะอันนี้ระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต นี่ครับ นะครับที่ชาร์จ MPPT ของ PMR นะครับอินเวอร์เตอร์ก็เป็นขนาด 1,500 วัตต์นะครับ peak 3,500 นะครับแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมฟอสเฟต BMS ก็100 แอมป์ชาร์จ 30 แอมป์นะครับก็ คนทำก็จากเราไปแล้วนะครับก็เป็นสิ่งเดียวที่เพื่อนทิ้งไว้ให้ที่ยังอยู่กับผมนะครับก็จะดูแลรักษากันไป นี่ครับก็จะอยู่ได้ หุงข้าวได้ก็ วันละ3 มื้อนะครับผมหุงด้วยหม้อขนาด500 วัตต์ ชุดนี้นะ ก็เช้ากลางวันเย็น รวมต้มกาแฟด้วยแล้วนะครับก็ระหว่างที่ผมจะหุงข้าวเนี่ยผมก็จะต้มน้ำชงมาม่าก่อน ต้มน้ำชงมาม่าชงกาแฟตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยหุงข้าว นะครับได้3 มื้อต่อวันนะครับกลางคืนก็จะได้ชงกาแฟอีก2 มื้อนะครับสรุปแล้วผมออกไปอยู่กลางทะเลเนี่ยก็จะอยู่ได้3 วัน 2 คืนครับ รวมหุงข้าวแล้วนะครับก็จะหมดพอดี นะครับคราวนี้มันเป็นอะไรที่ผมจะต้องบริหารในการใช้มากไป ผมก็เลยนี่ครับ วางแผนจะเอาแผ่นโซลาร์เซลล์ติดแทนหลังคาผ้าใบเลยครับเดี๋ยวออกแบบใหม่ ให้ยืนตกปลาง่ายขึ้นด้วยใช้งานได้ด้วยน้ำหนักเบาลงด้วยครับต้องโหลดน้ำหนักสำคัญ นะครับเพราะว่าเครื่องผมมันเล็กนะฮะเครื่องผมมันแค่15แรงเอง ถ้าว่าใส่ของหนักๆมากไปเรือก็จะวิ่งไม่ค่อยออกกลายเป็นกินน้ำมันไปนะครับ ทุกวันนี้ลำนี้นะครับทริปล่าสุดผมวิ่งนะครับจับเส้นขี้น้ำ วิ่งออกจากท่าต้นสนไปเนี่ยจนจบทริปนะครับทริปที่ผ่านมาเนี่ย312กิโลครับในเส้นขี้น้ำนะน้ำมันหมดไปประมาณ20กว่าลิตรครับตีว่ายังเหลือคาถังอีก5ลิตรนะครับประมาณ5ลิตรได้อยู่เพราะว่าถังผม30ลิตรครับไม่ได้ตุนน้ำมันไป นี่ครับเรือปีเนียม น่าจะเป็นเรือยี่ห้อเจนครับเจนยานยนต์ของทางภาคอีสานเขาอะครับ ฝีมือใช้ได้เลยครับปีเนียมหนาทั้งลำ นะครับแต่ก็ตามกาลเวลาครับตามการใช้งาน เขาก็คงไม่ให้เราเอามาขี่อย่างที่ผมขี่นะครับไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดู ตอนเจอคลื่นลมหรือว่าอะไรพอดีหยิบกล้องหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปได้ยากมากครับเพราะว่าต้องสู้กับลมอยู่ สู้กับคลื่นอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะจับกล้องให้ดี จะถ่ายทำมาให้ดูนะครับว่าผมขับโหดแค่ไหน นะครับเห็นเครื่องเล็กๆอย่างนี้นะครับ Yamaha อัดเข้าตอนมีคลื่นมีลมผมวิ่ง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณ20ไมล์ครับเพื่อนๆคงรู้แหละว่า20ไมล์เนี่ยในทะเลนี่มันเร็วแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทั้งที่มีคลื่นมีลมครับผมขี้เกียจไต่คลื่นนะผมก็ใช้วิธีพุ่งเข้าชนเลย นะครับก็กาบท้องแตกมา2ครั้งแล้ว <laughs> กระดูกงูหักมา2หนแล้วครับวันนี้ได้น้องเบียร์น้องแบงค์ลงกลึงทับจากนะครับระนองนะครับทับจากระนองทางกาญบุรีนะครับคุณคนทำให้เที่ยวนี้ถือว่าแข็งแรงมาก นะครับแข็งแรงมากเดี๋ยว จบทริปหน้านี้ผมก็จะเอาไปทำบันไดขึ้นลงนะครับว่าลงไปเที่ยวในน้ำ ลงเที่ยวชายหาดกลับขึ้นเรือยากมากเพราะไม่มีบันไดขึ้นลง นะครับพอมันอยู่ในน้ำแล้วเห็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับกว่าจะตะกายขึ้นไปบนเรือได้นี้โอ้โหเจ็บเท้ามาก นะครับเอาไว้เพื่อนๆไว้ติดตามด้วยนะครับใครที่ติดตามอยู่ใครที่คอยดูคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เห็นยอดดูคลิปที่ผ่านๆมาหลักร้อยผมก็ดีใจนะผมไม่เคยทำมีคนดูหลักร้อยหลักร้อย นะครับคลิปพวกนี้ก็ดีใจครับไงก็ฝากด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแต่ขยันทำคลิปครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงเนี้ย นะครับจะเรือเองหรือจะเรือเพื่อนนะครับ มันสนุกครับประเทศไทยเราอะสวยๆทั้งนั้นครับสวยมาก สวยมากสวยมาก เดี๋ยวทริปหน้ายังไงก็ว่าจะเอาโดรนไปบินด้วยนะครับถ่ายตอนวิ่งให้ดู นะครับว่าผมวิ่งเป็นยังไงนะครับแล้วก็เนี่ย ส่วนโซลาร์เซลล์นี่กำลังชั่งใจครับว่าจะเอาแผ่นนี้ไปหรือจะเอาแผ่นเล็กในบ้านไป เนี่ยภาระผมก็จะมีหนักมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยหนักเรือ นะครับหนักเรือน้ำแข็งด้วยอะไรด้วยนะครับอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ต้องเตรียมไปให้ครบเห็นโล่งๆเงี้ยเวลาไปจริงๆนะครับ เครื่องนอนเลยของเครื่องกินเครื่องใช้อุปกรณ์ตกปลาเต็มเรือหมดนะครับห้องหน้าเรือนี่คือเต็มหมด <laughs> น้ำจืดนี่ตุนไป อยู่ได้เป็น10วันนะครับ เรือก็เลยหนักมากแต่เครื่อง15แรง Yamaha นี่ยอมรับเลยว่าสุดยอดจริงครับสุดยอดจริง เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับใน nameplate เขียนมา17กิโลวัตต์17กิโลวัตต์นะครับก็คือ17แรงนะครับแต่สเปคเครื่องเขาบอก15แรง นะครับแต่ว่า เข้าไปดูรายละเอียดแล้ว ก็ตามการตลาดเขาเขียนมา15นะครับแต่ความจริงแล้ว17แรงนะผมเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู 1.7 จริงไหม1.7 กิโลวัตต์นะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 1.7 กิโล ก็คือ17กิโลวัตต์สุดยอดเลยสุดยอดเลยก็คือ17แรงนะครับ17แรงกว่า ถึงว่าไล่18ไล่เครื่อง18แรงยี่ห้ออื่นได้สบายเลยทั้งที่เรือผมก็หนักกว่านะบรรทุกของเยอะกว่าด้วย เรือใหญ่กว่าด้วยผมไล่ได้สบายครับ บินบินเลย ประหยัดน้ำมันด้วยทริปที่แล้วก็ ล่อไป280กว่าโลทริปที่ผ่านมากับน้อง ที่อยู่ทับจาก ก็ล่อไป312กิโลครับวิ่งไปตรงนั้นมาตรงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายครับไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอพาน้องเขาไปตกปลาไปเที่ยวน้องเขาไม่เคยได้ออกไปอ่ะ น้ำมันประหยัดมากโอเคครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆด้วยนะครับ